อีกหนึ่งกิจกรรมที่ชวนมาทำบุญด้วยเหมือนกันก็คือการเที่ยวงานค่ะ
ค่ะ
ซึ่งวันที่5ธันวาคมนี้วันนี้นะคะ ก็จะขอเชิญชวนค่ะ ไปร่วมงานสุนทรียะที่เย็นศิระ3กับ 6 ปีที่รอคอยของการรวมด้วยช่วยกัน ระดมทุนสร้างอาคารเย็นศิระ3เพื่อเป็นอาคารที่พักสำหรับผู้ป่วยและก็ญาติค่ะ มูลนิธิโรงพยาบาล songkhla นครินทร์ค่ะ ขอเชิญร่วมงานสุนทรียะที่เย็นศิระ3กับ 6 ปีที่รอคอยของการช่วยกันระดมทุน สร้างอาคารเย็นศิระ3จนสำเร็จ เพื่อใช้เป็นอาคารที่พักสำหรับผู้ป่วยและก็ญาติในระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาล songkhla นครินทร์และก็พร้อมเปิดใช้งานค่ะ ก็เลยขอเชิญชวนทุกท่านนะคะร่วมงานดังกล่าวที่อาคารเย็นศิระ3มูลนิธิโรงพยาบาล songkhla นครินทร์ในเวลา 13 นาฬิกาจนถึง 15 นาฬิกาก็มีกิจกรรมศิลปะบำบัดโดยอาจารย์วารีแสงสุวอคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏ songkhla ค่ะ
ส่วนในช่วงบ่ายนะคะ เวลา 15 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกา30 นาทีเนี่ยก็จะมีกิจกรรมนาฏบำบัดโนราบิกค่ะ โดยอาจารย์รวิศราศรีชัย คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏ songkhla นะคะ พร้อมกับกิจกรรมสร้อยดาว สุ่มอาหารอร่อย แล้วก็กิจกรรมรวมบุญกันตลอดทั้งวันเลยนะคะท่านนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 074 451 020 หรือว่าเพจ Facebook อาคารเย็นศิระมูลนิธิโรงพยาบาล songkhla นครินทร์นั่นเองนะคะ อย่างที่บอกเข้ารวมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ค่ะ
สามารถไปรวมกันได้
อืม
ไปรวมวิ่งบนเส้นทางแห่งความสำเร็จนะคะ ต้องบอกว่า
ใช่ค่ะ
อาคารเย็นศิระ3เนี่ยก็มาจากการระดมทุนจากผู้มีจิตศรัทธาแล้วก็พี่น้องประชาชนในการรวมกันสร้างอาคารนี้มาเพื่อจะเป็นอาคารที่พักสำหรับผู้ป่วยและญาติ
อืม ค่ะ
6 ปีที่รอคอยก็คือ 6 ปีที่ก่อสร้างกันมาจนขนาดนี้แล้วเสร็จแล้วก็พร้อมที่จะเปิดใช้งานแล้วด้วยนะคะ
อืม แล้วเสร็จค่ะ
งานนี้ก็เลยเกิดขึ้นมาเพื่อจะให้พี่น้องประชาชนไปร่วมเฉลิมฉลองกับความสำเร็จในครั้งนี้ด้วยนะคะ
อืม